Support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ Hi สวัสดีค่ะทุกคน เก่งอะ ต้องเปิดแอร์ไหมอด ได้ สวัสดีครับ อืมเสียงแอร์ดังเลย เอ้ยนี่มีลมเป่า เราทุกคนเข้ามาก่อน ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เย้ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ คือหนูแบบตื่นเต้นมาก คือตอนนั้นแบบว่าใจเต้นตุบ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  คือแบบชื่อตัวเองยังไม่ออกสักทีเงี้ย ก็เลยแบบ ดีใจมากค่ะ ว่าหนูอะไม่เคยแบบ ได้ อันดับที่แบบสูงขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลย แต่ก็เพิ่งเริ่มต้นค่ะทุกคนหนูแบบ อย่าเพิ่งดีใจสุด แต่หนูอยากได้อันดับสามเหมือนเดิม แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ แบบว่า ได้อันดับสูง ตอนผลด่วน ใช่ ก็ต้องขอบคุณที่ support หนูนะคะ หนูจะ สู้ต่อไปแล้วก็จะ ตั้งใจ อืม ตั้งใจ <laughs> ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดค่ะ หนูจะพยายาม active ให้มันเยอะๆเลย ทุกคนพร้อมสู้เพื่อนีนี่แล้ว เฮ้ย เก่งมาก หนูเขินเอาว่าเออมันนั่งข้าง
ไม่เป็นไรหูดับ
เออปีนหูไป ใครอ่ะ อันนี้ อืม ก็ฝาก support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหวั่นใจไปเพราะว่าแค่รอบแรก อืม ใช่ วันนี้ตั้งใจแต่งตัวมาเลย เพราะว่าหนูไม่มีเสื้อผ้าแล้ว คือทุกคนแต่งตัวชิลมาก คือหนูแบบ มีเสื้อผ้าแล้วก็เลยแต่งจัดเต็มนิดหน่อย เออทุกคนวันนี้ใช่ไหมคือพวกหนูอะพนันกัน <laughs> มีหนูเอิร์ธ ฮูปแพนเค้กพนันกันว่าแบบ ถ้าสมมติว่าใครทายอันดับตัวเองถูกใช่ไหม ไม่ต้องเลี้ยงข้าวเพื่อนใครทายผิดต้องเลี้ยงข้าวเพื่อน
เอ้ย เออใช่ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ใช่หนูก็ได้กินข้าวฟรีค่ะทุกคน หนูกับแพนเค้กกินได้กินข้าวฟรีเพราะว่า พนันถูก นะคะเอิร์ธกับภูมินะคะ
แต่ว่าไม่ไม่จริงเลี้ยงแบบเลี้ยงไม่จริง
เลี้ยง ทำไม
เพราะว่าเธอต้องจ่าย
เออ
นิดหน่อย
หนูช่วยออกนิดหน่อยกับแพนเค้ก แล้วแล้วทีเนี้ยคือตอนที่ไปส่งแพนเค้กแพนเค้กบอกว่า เออขี้เกียจออกช่วยแล้ว หนูก็เลยบอกว่าถ้าแพนเค้กไม่ออกช่วยหนูก็จะไม่ออกช่วย <laughs> ก็คือเปลี่ยนใจกระทันหัน
so sad
ไม่แต่ว่าเอิร์ธกับฮูปรวยอยู่แหละ
เอาฮะใครนะ ขอที
เอิร์ธกับฮูปรวยอยู่แล้วไว้เดี๋ยวรอบหน้า
รอบหน้าไปไหน
รอบหน้าเราพนันกันว่าถ้าสมมติว่าได้อันดับตามที่หวัง คนนั้นต้องเลี้ยงข้าว
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องสู้กันต่อไปเฮ้ยแต่ว่ามันก็แบบเหมือนเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ แอบเสียตังค์นิดหน่อยแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้อันดับตามที่หวัง
จริง
แต่ก็ อยากได้ที่สาม ใช่ เพราะว่ามันมันจริงแบบว่าน่าจะแบบ อืมตอนนี้แบบว่า บางบ้านเขายังไม่ได้แบบว่าลงกันแบบเต็มที่อะไรเงี้ย ก็แบบน่ากลัวอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องสู้อะค่ะ อืมเตรียมเลี้ยงเลยงั้นอ้าวที่สามนะคะ ได้นะเพราะว่าตอนนั้นน่าจะมีตังค์แหละ จริง อันจริงหนูทำตัวไม่ถูก ใช่น่ากลัวมากปีนี้แบบคาดเดาไม่ได้เลยอะ วันเดือนฟินมากครับลุยกันต่อ ขอบคุณมากเลยค่ะ กราบงามๆสามสิบที อุ้ย เหมือนเขานัดกันมา
โอ้ย
อุ้ยน่ารักอะที่หนึ่งในใจเรายังได้ที่หนึ่งคนโดนด้วยยินดีด้วย กับ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอะรู้แล้วว่านัดกันมาขอบคุณนะคะรักมากมากมาก เขินเลย นี่ เลี้ยงแฟนคลับด้วยตัวจริง ได้เลย ถ้าหนูได้อันดับตามที่คาดหวังหนูจะเลี้ยงด้วย ถ้ามีตังค์ เราหมดสัญญา ตลกอ่ะ รู้เลยนะคะว่านัดกันมาเนี่ย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น หนูขอเป็นที่หนึ่งในใจตลอดนะคะ ห้ามให้คนอื่นเข้ามาเบียดนะคะ นี่หน้าเหมือนวันยองจัง พลังบวก คือตอนนั้นใช่ป่ะฉันไปโรดโชว์ใช่ไหม แล้วมีคนเรียกวันยองครับ แล้วก็ถ่ายรูป <laughs> โคตรตลกอ่ะ แต่ว่าชอบค่ะ ชอบวันยอง แล้วถ้าได้อันดับหนึ่งเลี้ยงอะไรดี โอมากาเสะ เลี้ยงโอมากาเสะเพื่อน ถ้าได้อันดับ
เย่
แต่ว่าอาจจะยัง <laughs> หนูคิดคิดว่าน่าจะแบบมีคนสู้มากกว่านี้
ดับหนึ่งรอบหน้าเหรอ
ไม่ final สิ
อ๋อโอเค
รอบหน้าขอหนึ่งในเจ็ดก็พอค่ะ ได้กลับเอาไปเยอะ <laughs> ยังนะ วันนี้เมนไม่ได้มากค่ะ สู้ดิวะ นี่นี่ดิวะ นี่นี่ดิวะ นี่ไงหนูก็เลยพยายามแบบออกงานบ่อยๆ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นหน้าหนูบ่อยๆ แบบ จะได้ พี อาร์ ตัวเองด้วยอะไรเงี้ย เออใช่ หนูมี พี อาร์ พรุ่งนี้นะคะ ก็ใครแบบอยากมาให้กำลังใจก็ตามมาได้ค่ะ แต่จริงๆหนูตกใจมากเพราะว่าคะแนนมันห่างกันเยอะมากอะไรเงี้ย ใช่ แล้วมันเป็นอะไรที่ทำตัวไม่ถูกว่าหนูไม่เคยแบบว่าเป็นจุดสนใจหรือว่าแบบว่าได้อันดับแบบสูงแบบที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ แต่ดีใจมากค่ะแบบฟินมาก เจอกันเสาร์อาทิตย์นี้ได้ หนูมีรถโชว์ด้วยเสาร์อาทิตย์นี้ จริงๆอะหนูอะอยากไลฟ์ตั้งแต่ก่อนประกาศผลด่วนแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็กลัวกดดันทุกคนไง ก็เลยมาไลฟ์หลังแบบประกาศผลด่วนดีกว่าอะไรอย่างงี้ อืม ขอบคุณค่ะ ไม่เอาคุยได้หน่อย อย่างเงียบ
อร่อยไหมกับข้าววันนี้
อร่อยมากเลยเพราะว่ากินฟรี กินฟรีแบบกี่เปอร์เซ็นต์สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมอืมอืม เฮ้ยแต่ว่าพี่เอิร์ธได้อันดับสูงแบบมาก แบบว่าได้ได้แบบเกินคาดอะ
ได้กันค่ะ
ตอนแรกเอิร์ธเดาที่เท่าไหร่นะสามสิบ
เดาที่สุดท้ายเพราะว่าอย่างน้อยถ้าติดก็แบบ
สามสิบหก ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วจริงแบบถ้าเพื่อนติดหมดแล้วเราไม่ติดอะแก
ติดอยู่แล้วฝาก support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
ขอ support ผู้หญิงคนนี้นะคะ
อยากให้พี่เอิร์ธติด อันดับสูงๆค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ไม่ต้องสูงมากก็ได้แค่ขอให้ติด
แค่ขอให้ติดค่ะทุกคน เอิร์ธเขียนอันดับที่เท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า อุ้ย ยี่สิบห้า คือกันเดอร์หรือว่า next
อ่า next ค่ะ
center next หรอ ได้อยู่แล้วขายของด้วย L'Oreal เข้าใช่ ใช่แล้วค่ะทุกคนลูกค้าเข้าราคาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้จ้างหนูอีกเพื่อนแบบได้ไปออกงาน L'Oreal เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะไรเงี้ยตอนแรกหนูแบบดีใจมากตอนที่ครูบอกว่า เนี่ยมีงานเข้ามาอะไรเงี้ยหนูก็ฮะงานอะไรออกอีเวนต์หรออะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เลยส่งแบบ แบบหนูแบบได้รีวิวนะคะแบบเป็นครั้งแรกที่แบบ แบบเอ๊ะไม่ใช่ครั้งแรกก็มีแพนเนอรี่ใช่ไหมแต่ก็อันนี้คือแบบ เป็นแบบรีวิวที่แบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาแบบ ก็จะมีแบบบีฟมาแล้วก็ส่ง draft ไป ประมาณสอง draft แล้วก็เขาก็เหมือนเขาแบบเช็คละเอียดมากเลยก็ อืมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะค่ะ ถ้าสมมติว่า เอ็น เค ดี หรือว่า ผลตอบรับดีก็อาจจะมีแบบ ลูกค้าเข้ามาจ้างอีก <laughs> ก็ไปซื้อใช้ตามกันเยอะๆนะคะ มันดีมากจริงๆ คือเอาจริงๆหนูใช้ L'Oreal อยู่แล้วแบบ แบบน้ำยาสระผมอะไรเงี้ยหนูใช้แบบใช้จริงๆ แล้วพอรู้ว่าเขามาแบบมาสปอนอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากหนูก็ลองใช้แล้วแบบดีอะ จนหนูแบบคือตอนนี้ปักใจไปที่ L'Oreal แล้ว เอาจริงๆหนูเขาไม่สปอนหนูก็ใช้อยู่ พรุ่งนี้จะซื้อไปใช้ละ เอาเลยผมแบบผมนุ่มสลวยสวยเก๋ผมยาวเหมือนหนูแน่นอน <laughs> หยอกแบบผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะแบบ ใช้แล้วแบบ ผมน่าจะนุ่มฟูเอาจริงๆอะหนูอะ ใช้ L'Oreal ใช่ป่ะแล้วหนูก็ ไม่ได้สระผมหลายวันเลยแต่มันก็ยังอยู่อะทุกคนแบบ ผมก็ยังแบบอยู่ทรงได้เลยช่วงนี้หนูแบบขี้เกียจสระผมเพราะว่า ผมหนูมันเยอะแล้วแบบเป่าผมยากอะไรเงี้ย ใช่หนูใช้แบบตัวเนี้ยหนูแบบไม่ต้องแบบสระผมบ่อยอะทุกคนก็เลยแบบ เหมาะกับคนแบบขี้เกียจแบบหนูอะไรเงี้ย ใช่มันเป็นแบรนด์แบบตัวใหม่ด้วย ทุกคนเราฮันโซฮีเป็นพรีเซนเตอร์อะทุกคนหนูอาจจะได้เจอเขาก็ได้นะถ้าสมมติว่า ถ้าลูกค้าจ้างต่อ <laughs> อาจจะได้ออกงานแบบได้เจอเขาก็ได้ มันจะฟินมาก ใช่ สะบัดผมเฮ้ยวันนี้ก็ใช่นะคะ วันนี้แบบสระผมมาตอนเช้า ดัน ใช่แล้วแฟนหลงแน่นอนเพราะว่ามันกลิ่นหอมแบบ กลิ่นแบบที่เราเป็นเทรนด์ตอนนี้นะคะ แบบเป็นกลิ่นเชอร์รี่นะคะ เอ้ยหนูก็พูดแบรนด์นี้ได้แล้วเพราะว่าสปอนเข้า ใช่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนผู้หญิงคนนี้นะคะ ใช่แล้วจะมีแฟนไหมก็อาจจะต้องหานะคะ แต่คิดว่าใช่แล้วมีแน่นอนเพราะว่า เราก็สะบัดผมไปทีนึงแล้วเผื่อคนเข้ามาจีบ เพิ่งมายินดีด้วยนะขอบคุณค่ะ คนน่ารักกับหนูมาก แล้วถ้าไม่มีแฟนแล้วใครจะหลงแทนคะ อาจจะหนูอะค่ะอาจจะหนู ใครซื้อตามนี่หลงรัก วันนี้แต่งหน้าสวย แต่งแบบลวกๆค่ะ แต่งเอง แจกลอรีออลแบบ ใครโหวตหนูแจกลอรีออลนะคะ รีวิวดู เอ็ม วี ดู Love Me นะจริงๆก็ เก็บไว้พูดตอน พี อาร์ ดีกว่า เพราะว่าน่าจะแบบมีอะไรพูดเยอะ ใช่ ยินดีด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ อู้ เอิร์ธ พี่จริง พูดชื่อเลยเหรอ
เสียงดังนะเนี่ย
โทษทีพูดในใจ เขาชอบเอิร์ธด้วยค่ะหนูรู้ ใช่แล้ว เผื่อพูดชื่อไปหน่อย แต่ก็ อาจจะไม่ได้ยิน อืม ที่แล้ว อธิบายโปสเตอร์เลือกตั้งหน่อย โปสเตอร์เลือกตั้งเหรอคะ ก็ จริงๆมันเป็น มันเป็นเหมือนแบบว่าเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันหนูถือกรรไกรแล้วก็มันจะมีผมผมตรงนี้ที่แบบแหว่งอะ แล้วก็มันก็เหมือนที่แบบว่าเราตัดผมเพื่อแบบ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็ไม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หรอกแบบที่แบบว่า เริ่มต้นใหม่อะทุกคน เพราะว่าหนูอะเคยได้ยินว่าถ้าสมมติว่าเราอกหักหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ ก็คือคนจะชอบมาแบบไปตัดผมกันอะไรเงี้ย แบบเพื่อแบบ เริ่มใหม่หรือว่าเปลี่ยนลุคหรือว่าลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบว่า อยากแบบ เอาคอนเซปต์นี้มา เพราะว่าจริงๆหนูก็เลื่อนผ่านแล้วหนูก็รู้สึกว่าชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ ก็เลยคิดว่าถ้าเราแบบ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูก็น่าจะดีอย่างเช่นแบบว่า อืมมันมีโปรเจกต์ที่แบบว่าเป็นโปรเจกต์ T-pop ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆหนูแบบลง จี เพราะว่าหนูอยากทำโปรเจกต์ T-pop เพราะว่าไม่เคยแบบ ไม่เคยแบบว่าทำ ด้านนี้เลยเลย เพราะเราก็เป็นไอดอลใช่ไหม เราก็ไม่เคยแบบว่า ไปแบบลอง T-pop อะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ใหม่แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า เราตัดผมเพื่อเป็นการแบบเริ่มต้นใหม่แบบ อืมจะทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็หนูก็เขียนว่า ไม่มีอะไรที่แบบเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างงี้ ตอนแรกอยากให้สื่อว่าแบบไม่มีอะไรที่แบบทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นอะไรอย่างงี้ เพราะว่า อืม โอเคแล้ว เพราะว่าหนูแบบคิดว่าถ้าหนูสู้แล้วก็แฟนคลับหนูสู้แบบว่า ถ้าเราแบบไปด้วยกันก็ไม่มีอะไรที่แบบเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย อืม รูปขอบคุณตอนโหวตสวยคือสวยมาก ขอบคุณค่ะนั้นหนูถ่ายที่ ญี่ปุ่นเป็นถ่ายกล้องฟิล์มไม่ใช่กล้องฟิล์มกล้องดิจิตอลหนูก็ไม่ได้เอามาลง เลิศ นะ อุ้ยฉันเห็นแต่ทักมาอยู่ ดีใจด้วยเหมือนกัน คิดถึงนานา support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ อยู่เชียงใหม่เป็นไงบ้าง จริงๆอยากแบบไปฟังผลกับเพื่อนๆที่เชียงใหม่มาก แต่ว่าต้องทำงานที่นี่ เธอจะลงรูปไหมรูปว่าคุณคือมันสวย อืมจริงๆอาจจะแบบไม่ได้ลงเพราะว่า น่าจะลงแค่ ให้เห็นว่าแบบเออโหวตแล้วก็มันขึ้นในรูปนั้นน่าจะเห็นแค่นั้นค่ะเพราะคิดว่าไม่น่าลง คิดถึงนีนี่คิดถึงนานาเหมือนกันไม่มีคนให้เมาด้วยเลย นานาไม่ยอมมาทำงานด้วย นานากลับไปเรียนค่ะหนูส่วนหนูนั้นเพื่อนตามจิกอยู่ ใช่เพราะว่าขาดเรียนไงแล้วเพื่อนก็แบบแท็กตามเยอะมากแล้วหนูก็โอ้ my god คือแบบไม่ว่างเลย นั่นแน่ ฉันขอเรียนจบกัน สู้ๆเดี๋ยวจันทร์หน้ากลับไปเลยอะ ไปเล่นด้วย ลงรูปชุดเซมดูเลยมีตอนมีผมไฮไลท์ไหม ได้เลยจริงหนูถ่ายไว้ไม่เยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ลงนะคะ ตอนนั้นหนูไปถ่ายรายการ แล้วทีเนี้ยเหมือน ผู้กำกับเลย <laughs> เขาเรียกหนูว่าน้องผมขาวอะทุกคนว่าหนูติดไฮไลท์สีขาว น้องผมขาวน้องผมสีขาว เอาออกแล้วค่ะเป็น หนูคนเดิมแหละ ใช่ ตอนแรกมันจะไม่ใช่สีขาวตอนนั้นเป็นไฮไลท์สีฟ้า สีน้ำเงินสีฟ้าแต่ว่ามันไม่เข้าก็เลยเป็นสีขาว ใช่ ผมยาวมากเพราะว่าหนูใช้ลอรีอัลค่ะ ไม่ใช่ นานๆนี้นี่มีรูปคู่กันไหมมีถ่ายไว้คือเราคุยกันว่าแบบเอ้ยเนี่ยเราไม่ค่อยมีรูปคู่กันเลยก็เลยแบบถ่ายกันไว้ บ้างเก็บไว้ลง วันเปิดตัวแซ่บมากๆขอบอกขอบคุณมากเลยค่ะจริงๆเป็นเพลงที่หนูชอบด้วยหนูก็ ดีใจที่คนแบบ แบบว่ากระแสตอบรับมันดีอะไรเงี้ยค่ะ แค่ อืมแต่ ชอบ เอ็ม วี เพลงใหม่มากหนูก็ชอบนี่เดี๋ยวหนูไป พี อาร์ พรุ่งนี้ เดี๋ยวจะเมาส์ จะเมาส์ให้เยอะๆเลย ต้องไป พี อาร์ พร้อม บี เอ็น เค ค่ะแบบ ไปกับ Green Flag ใช่แล้วแบบคนละมูดกันเลยอะ แต่ดีใจมากหนูมายืนแถวหน้าให้แฟนคลับเล่นจัดชัดเลยหนูก็ดีใจที่แบบว่ามีโอกาสแบบ ได้แบบมายืนแถวหน้าอีกเพราะว่าครั้งก่อนที่ได้ยืนแถวหน้าก็คือตอน มาเอะ ใช่ แล้วก็ ครั้งนี้ก็ได้ยืน แถวหน้าอีก ก็เลยรู้สึกว่าดีใจเพราะว่าเป็นเพลงที่หนูชอบด้วยแล้วก็ ชุดอะไรเงี้ยหนูก็ชอบชุดมากๆด้วยก็อยากแบบ ใส่บ่อยๆอ่ะอืม อืม ในงานไม่เจอกันเลยอยากเจอนี่นี่หรอจริงเหรอ อืมพี่ไม่มองหาหนูหรือเปล่า เราเจอกันที่งานด้วยเหรอพี่ไปงานด้วยเหรอ จริงชอบนี่ดูเริ่มมากเราดูใน อาร์ เอส นะครับ ได้เลย ได้เลย ตามมานะ ตามมา เจอกัน น่าจะเจอกันเยอะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็มีจับมืออีกนะคะ มีใครไปบ้างคะเชียงใหม่ แต่ก็เข้าใจได้นะว่าเชียงใหม่มันแบบไกลอะไร คนก็อาจจะรอแบบที่กรุงเทพอะไรเงี้ย ใช่ คนน่าจะรอที่กรุงเทพเยอะหรือเปล่า แบบคนน่าจะมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืม จริงๆถ้าเต้นเพลงนี้มันแบบมีความจริตอะทุกคนแบบว่าจริตที่แบบโตขึ้นแล้วหนูก็ หนูก็ อืม ชอบอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ เจอกันจับมือเชียงใหม่ครับ เออหนีหนูไปแล้วอะ ให้เออมานั่งเป็นเพื่อน เออหนีหนูไปแล้ว ไปครับ เก่งมาก ถ้าไม่ไปงอนแน่เลย เจอกันรอบกทมได้เลย กทมนี่น่าจะเดือนมีนาใช่ไหมคะ มีนา เขาประกาศยังอ่ะ ใช่ ขอแบบคิดคอนเทนต์ก่อนนะคะว่า อืม ว่าจะทำอะไรดี ถ้าสมมติว่า อุ้ย กลัว ถ้าสมมติว่าแบบว่า ให้ทุกคน support แบบ จี อี อะไรอย่างงี้ ขอไปคิดก่อน อืม ได้เลย ร้องเพลงหน่อยคะ ได้ แต่ว่าวันนี้ไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่ได้แพทมาอะ ไว้วันอื่นได้ไหม ขอทำงานเสร็จก่อนละกันนะ คอนเดือนไหมครับ คอนเดือนหมายถึง คอนเสิร์ตเหรอ คอนเดือน หมายถึง <laughs> งงไปหมดแหละ คอนเดือน คอนเดือนไหนอ๋อ อืม งง คอนเสิร์ต เปิดคอนเสิร์ต คอนเดือด คอนเดือดไหมครับ ไม่รู้เลยอะ อาจจะยังไม่ยุ่งกับตรงนั้น โอ้ย ใช่หนูเจาะหูใหม่ เจ็บมากเลย หนูเจาะตรงนี้ ที่จริงหนูต้องใส่ตุ้มหูตรงนี้ แต่ว่าเก็บ เก็บไว้ใส่แบบว่าของเซมนะคะ ทุกคน คือหนูอะ หนูไปเจาะหูแล้วแบบเจ็บหูมากเลยอะ ตอนแรกคือเขาบอกว่า คือหนูเพิ่งไปเจาะฝั่งนี้มาแล้วเขาก็ให้พักก่อน แล้วหนูก็อยากเจาะอีก หนูก็เลยว่างั้นเจาะเลยค่ะไม่เป็นไร แต่เขาก็บอกว่า เออ แบบมันจะแบบอันนี้หรือเปล่า หนูดื้อไง หนูก็เลยแบบไปเจาะ เจ็บ เจ็บจริง แต่เจาะหูมาแล้วเท่จริง เอ้ย หนู หนูไม่เท่แล้ว เราเป็นสาวสวยค่ะ ทุกคนดึกแล้ว ทุกคนอยากนอนกันไหม จริงชอบมากเจาะมาสวยจริงชอบชอบชอบ อวยมาก อวยมากแต่ก็ขอบคุณค่ะ เออใช่หนูนอนตะแคงแล้วมันแบบทับหัวหนูก็เจ็บ หนูนอนไม่ค่อยได้เลยอะ เมื่อเมื่อคืนเนี้ยหนูอะเจ็บหูนอนไม่ได้เลยอะ รู้สึกแบบ นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มอะไรเงี้ย อยากดูเธอไลฟ์นี่ไงมาไลฟ์แล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้ทำงานเช้ามากเลย ยังอยู่ร้านข้าวอยู่แล้ว โอ้ใช่เพราะว่าเพิ่งเสร็จงานนี้กันใช่ไหม ก็พรุ่งนี้ไว้เจอกันนะคะ ถ้าใครอยาก ตามมาดูชุดสิงเก้านะคะ แบบเต็มๆนะคะ ก็พรุ่งนี้เจอกันนะคะ อดเห็นลุคเท่แล้วสินะ ทำไมอดเห็นนะ เอ้ย นี่ไงรถโชว์ไง เต็มไหม แกอยากนอนยามทุกคนนะ จริงๆหนูยังไม่อาบน้ำเลย วันนี้ตื่นเต้นอะทุกคน หนูแบบไม่รู้ทำตัวไง คือทุกคนแบบว่าทักมายินดีเยอะมากๆอะ แบบเพื่อนหนูแล้วก็แบบ แบบเอิ่มช่างแต่งหน้าช่างทำผมพี่สไตลิสต์ทุกคนแบบว่าทักมายินดีกับหนูเยอะมาก หนูก็ อืม ดีใจมากค่ะ แบบว่า โห ว้าว เนี่ย ไม่เคยแบบมีใครทักเยอะมาเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ใช่ แล้วก็จริงๆก็เพิ่งเริ่มต้นนะคะ หนูก็ ดีใจไปก่อน ดีใจไปก่อน เมาหรอ เดี๋ยวจะเลิกไลฟ์แล้ว ใช่ ก็ฝาก support เพื่อนๆหนูด้วย แล้วก็ support หนูด้วยค่ะ แต่ช่วงนี้หนูรับงานเยอะ ต้องโปรโมทหน่อย โอเคเลยเราโชว์จากกันลูกเทไม่ได้ชอบหนูโพสสวยหรอ ชอบหนูโพสเท่หรอ นี่นี่ดูวะเอ้ย ข้างหน้านี้ตั้งตั้งไหลเลยวะนี่นี่ดูวะ โอเคหนูไปแล้วทุกคนไว้เจอกันนะหนูมาไลฟ์ใหม่ โอเคไหมไม่ต้องคิดถึง ไม่ต้องคิดถึงกัน ไปเลยบ๊ายบายฝาก support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ ได้ไหมคะ บ๊ายบาย Love you อืม